Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban.
สลามจ้า เราวาเองจ้า วันนี้นะคะ เราวากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับช่วง Ramadan Daily Food นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 19 ของรอมฎอนแล้วค่ะคุณ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูบ้านๆกินกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำผักกูดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นการยำแบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่ได้แซ่บจัดจ้านเหมือนกับยำทั่วๆไปที่เขาทำกินกันนะคะ พวกยำวุ้นเส้นอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเด็ดยอดของผักกูดก่อนนะคะ คือเด็ดให้เรียบร้อยนะคะ เอาเฉพาะใบแล้วก็ตัวยอดของมันนะคะ เอาใบอ่อนๆเท่านั้นนะคะ พอเด็ดเสร็จนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำเพื่อมาลวกตัวผักกูดของเรานะคะ คือต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็มาลวกนะคะ ลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ อย่าลวกนานนะ เดี๋ยวมันเละเกินไป มันไม่อร่อยนะคะ พอลวกผักเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของเครื่องยำนะคะ อย่างแรกที่เราจะทำเลยนะคะ ก็คือปลาต้มเค็มนะคะ คือปลาต้มเค็มนะคะ เราก็จะใส่เกลือน้ำตาล แล้วก็ส้มแขกลงไปนะคะ แล้วก็ต้มให้มันเดือดจนกว่ามันจะสุกนะคะ ระหว่างที่รอให้มันเดือดเราจะมาตำพวกเครื่องยำก่อนนะคะ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยขิงนะคะ 1 แว่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ วันนี้เราใช้หอมแดง2หัวนะคะ แล้วก็กระเทียมกลีบเดียวนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใส่ด้วยนะคะ นั่นก็คือพริกไทยเนี่ยค่ะ พริกไทยสดๆเลยจ้ะเพื่อนๆ คือใส่3เม็ดก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ตำเลยจ้า พอปลาของเราสุกนะคะ สุกไม่ธรรมดาเกือบไหม้เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ลงไปในเครื่องยำที่เราตำมาก่อนหน้านี้นะคะ พวกใส่รวมกับพวกเนื้อมะพร้าวอะไรพวกนี้เลยค่ะ ตำรวมกันเลย แล้วก็ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยค่ะ ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ วันนี้เราใช้ปลา ประมาณ 2 ตัวนะคะ พอตำเสร็จนะคะ เราก็จะตักใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ปรุงเพิ่มเติมนะคะ บีบมะนาวหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำบูดูนิดนึงนะคะ คือนี่คือเคล็ดลับนะคะ แล้วก็ใส่เกลือน้ำตาลนะคะ คือตามใจชอบว่าชอบรสแค่ไหนหวานมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ผสมไปเลยจ้า แล้วก็ใส่ผักกูดได้เลยจ้า อันนี้แนะนำว่าเวลายำนะคะ ยำเฉพาะเวลาจะกินเท่านั้น เพราะว่ามันจะบูดง่ายเนาะ เพราะเราใช้เนื้อมะพร้าวสดนะคะ คือเก็บไว้นานไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เสียนะคะเพื่อนๆ คือยำกินเลยจ้า กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วมันอร่อยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะ เห็นไหมล่ะค่ะ ง่ายนิดเดียว แถมยังอร่อยด้วยนะ ตัวเธอ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ตัวดอกดาหลาด้วยนะคะ ที่เราหั่นซอยนะคะ คือดอกดาหลาเนี่ยค่ะ มันกลิ่นหอมด้วย แล้วก็มันรสชาติเปรี้ยวด้วยนะคะ แค่นี้ละค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รอวาด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันพรุ่งนี้ว่าเขาจะมาทำอะไรกินอีกนะคะ วันที่ 20 รอมฎอนนะคะ